ขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า
ไอ้ไม่มาไม่มา
ฟัง
สวัสดีครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้โอน่า อี พี ของถ่ายนะเฟซข้างนอกแม่งฝนตก
ใช่
ถ้าเหมือนมีหิมะตกด้วยมีหิมะไหมทุกคน
นี่
นั่นไงที่เก่งที่ถ่ายรู้หมดมีทุกอย่างเป็นคนไปตกด้วยเป็นทุกอย่างแล้วเป็นแต่ว่าเป็นอะไรบ้างอะชีวิตเนี้ยปึ๊บ
พยากรณ์อากาศเป็น
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแค่นี้ไม่ใครใครไม่พูดสี่สี่อย่างแล้วอ่ะแค่ยังที่ยังไม่พูดอ่ะ
เป็น เออ เออ
ไอ้ที่คนแม่งเก่ง
เก่งใช่ไหม
มีคนถามบอกบอกว่าสปอนขายเสื้อหรือเปล่าขายเสื้อแปลกๆเยอะมากเลย
อืม
คนคอมเมนต์จริงอยากได้เสื้อวงนี้ของสปอนจังครับ จริงคอมเมนต์อ่านดู
ไอ้ถาม เสียงไม่ออกเลย
อ่านคอมเมนต์ดูมีถามจริงอยากได้เสื้อจัสตินบีเบอร์อย่างเงี้ยไม่ไม่เข้าใจใครใส่แล้วหน้าตาอย่างเงี้ย
อ่า เทเลอร์ เทเลอร์สวิฟ
ดูสภาพหน้าเขาเลยอย่างเงี้ย
แล้วนี่อะไร
สภาพหน้าอย่างเงี้ยใส่ได้ยังไงเงี้ย
นิกกี้มินาจ
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
อ้าวโอได้ อี พี โอ อี พี อะไรไม่รู้ต้องคิดว่าไงครับผมตอนนี้บอกไว้เลยว่าเรามาเล่นกับเทคโนโลยีนิดนึง
อือฮึ
สิริรู้จักไหม
ไอ้นี่แตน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 แต่อะไรไม่รู้ส่ง
อะไรอะไรวะ
อันนั้นมันเขาทำมาไปโพงเลย
ได้สปอนซ้อมอ้าวจริงๆอ่ะไอคอนเทนต์แบบเนี้ยช่องอื่นทำมาเยอะแยะมากมาย
บูลลี่อ่ะ
อืม
เราอยากจะทำมั่งนะเพราะว่าเราตันไงคิดอะไรไม่ออก
ไม่มันน่าสนุกดี
ทำทำมันเป็นในแบบของเรา
ไม่ยอมรับนี่
น่าสนุกดีอ้าวแล้วคอนเทนต์เราตามที่คิดผมเอาสิริมาร้องเพลงให้เราฟัง
อ่า
อ่า
แล้วทายชื่อเพลงกันนะผมคือจริงๆอ่ะเอาวางไว้เฉยๆอ่ะมันก็พูดแบบไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้วนะ
อืมอืม
ใช่
ฮ่าหวานอีกข้าวอะไรอย่างเงี้ยสิริจะพูดอย่างเงี้ยนะผมแต่นี่เราจะมา
อ่า โทนเสียงกลาง
เว้นวรรคให้มั่วๆด้วยแล้วก็ใครรู้ก่อนว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรอ่ะกดแล้วก็ทายชื่อเพลง
ถ้าเกิดคนดูเขารู้เนี่ยเขากดก่อนเลยนะ
กดได้กดได้คิดว่าจะหยุดเลยคิดว่าจะหยุดเลย
ไออาจจะนั่งเล่นกับเพื่อนที่บ้านไง
ใช่ใช่
เออใช่
เออแล้วให้ไทยได้ของพวกเราไง
ก็กดก่อนได้นะครับทุกคน
เออ
เออ
ถ้าเกิดรู้ก่อนก็กดก่อนเลยถ้าเกิดเก่งมากๆเก่งเท่าตะวันเปล่าถ้าเก่งเก่งเท่าตะวันไม่ต้องกดไม่ต้องกดไม่ต้องยุ่ง
เอ๊ะไปหมดอะ
ว่าจำไปหากู
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวชนะอีกอะกำแม่ ไอ้เหี้ยเก่งอะกำแม่
ยามแม่ มึงเกี่ยวเหี้ยอะไร
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  เด็กเข้ามาเองเลยนะเมื่อกี้
เห็นกล้องเห็นแน่นอน
ก็เห็นอะ นี่ก็ ดึงมาปูแต่ก็ตบเอง กำแม่
จำไป อ่า
ไอ้เหี้ย
กำแม่ แม่เออ
อ่าไอ้เหี้ยนี่ยังจะได้คู่คนคนอ้วนอ่ะโคตรเก่ง
ทำไมทำไมมันยอดนิยมเหรอวะ
สรุปด่ามันหรือบูลลี่นี่ไอ้เหี้ย
รู้สึกดีใจแปลกๆนะ
มาคู่แรกปึ้ง อ้าวเพลงแรกครับ
ถ้าเกิดว่ามีแพ้มีชนะมีอภัยนี่คือมีลงโทษอะไรบ้าง
เออเออใช่
อ่าโอเค
ลงโทษมึงต้องไอ้นี่นะเอาเป็นเอ่อการเอ่อเย็ดตูดกันกี่ที
คนเหี้ยเลย
แค่แบบ
เอาเป็นกายกายบริหารดีกว่า
อ๋อน่ารักน่ารัก
อ่ากายบริหารอะไรอะไรก็ได้อะไรก็ได้
โอเค
อ่านั้นเพลงแรกเออเพลงแรก ลุกนั่งยี่สิบ
อ่าโอเค
ยี่สิบเหรออันแรกมึงเอายี่สิบเลยสักสิบก่อนไม่เอา
เอาสิบสิบ
อันนี้แล้วแต่คู่มึงนะกูไม่รู้นะ
มาพร้อมอาชีพกูกูพร้อมเหมือนกัน
นี่จะมาทายเพลงจากสิรินะครับเพลงแรก
อ่าอ่า
เฮียปากสั่นนี่
เอาละก่อนนะหนึ่งสองสาม
เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจมาฮักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจจะฮักษาไว้แบบนี้และจะฮักเจ้าเรื่อยไป
จังหวะมันไม่มามึงโหด จังหวะมันไม่มา
โหด
ไอ้หาหาทำนองไม่ได้เลย
เออมันหาทำนองไม่ได้เฮีย
ฟังไม่ออกเลย
ยอมกูยอม
เอายอมไหม
เออไม่รู้
เอายอม
เลยเลยเลยไม่มีหัวเลย
อ่ะลุกนั่งเสร็จแล้วค่อยขึ้นมาฟังเพลงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าไงล่ะเจ้ายี่สิบไงล่ะ
เจ้ายี่สิบ
ร้องให้ฟังหน่อยเพลงนี้
เลยมาเลย
เลย
เพลงนี้คือ เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนสิริเลยว่ะ
ไม่ต่างกันเลยเนี่ย
ไม่ต่างกันเลยสัส
เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ
มากับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ด
อ๋อ
เพลงอะไร
เฮียรู้แล้วแล้วแล้ว
เออแต่นึกชื่อเพลงไม่ออกแต่มันเป็นเป็นเพลงของอีสานเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นร้อง
เออ
เพลงเฮียเหรอ
ได้แต่มอง
อ่า
อ๋อ
เปลี่ยนเพลงมา
เพลงที่สองนะครับพร้อมไหมพี่
พร้อมแล้ว
ครับ
เริ่มเลยครับพี่
ปึ๊บ
คอนนาโคโตะอิอินะเด็กที่ตะวันอิอินะอันนยูเมะคอนนยูเมะอิพะอิรูคโดมินนมินนมินอินะคณะอัตคุเรรุภูชิงินะพบเกโตะดักคณะอิเตคูเรรุโซราจิยูนิโทบิตะอินะฮาอิคาเคคอปตา อังอัง
โดนเด้งไป
โอ้ยโดเรมอน
เออใช่ไหม
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
มันร้องไงมันร้องไงมันร้องไง
ร้องไงร้องดิ
คอนโนโคโตอินะ
จังหวะมึงไม่มาเลยเหรอ
ไม่
ทำนอง
จังหวะมึงไม่ต่างกับสิริเลยนะ
เออ
อินมิลาอิโคเรโดมีมิเนมินาเนคณะเอเคลูลู
เออ
คือเพลงชนเผ่ามึงร้อง
ไปลูกนั่งสิบทีลูกนั่งสิบทีนั่งสิบที
ไอ้อาร์มรู้แล้วสิบที
คนเดียวคนเดียวโอ้ยจริง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สามสี่ห้าหก หก
ร้อนร้อน
เจ็ด
น่องร้อน
แปด เก้า สิบ
ไอ้บ้องดิ
ไอ้บ้อง น่องร้อนเลย
กูโคตรกลัวเลย
ไอ้เหี้ยข้าวจะเอายี่สิบตอนแรกอะแต่ว่าไอ้ดิวได้หนึ่งได้หนึ่งแต้มแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ยอด
อ่างเกตชีวิตเลย
อ่ะ
เฮ้ยขิงขิงเพิ่มเปล่าจะเอาอะไรเพิ่มเปล่า
เออ เป็นเป็นกระโดดตบ
ยี่สิบป่ะ
อุ้ยกระโดดตบมันง่ายไง
เออ
ห้าสิบ
โอ้โห
ห้าสิบที
ไอ้เหี้ย
อ่ามันง่ายมันง่าย
อ่า อันนี้เพลงสุดท้ายป่ะ
เพลงสุดท้ายเพลงสุดท้าย
ใช่ของเรา
โอเค
เพลงที่สามครับ
สุดท้ายละ
สุดท้ายแล้วพี่
โอเค
มา
พร้อมมั้ยพี่
พร้อมมาเตะ หนึ่งสองสามปึ๊บ
หายไปไสพี่มิจีลีละเด้อไปศิลแจใดเล่าเออบ่าวอำเภอเดียวกันนั้นทำใจน้องขมก่อนสอง
อำเภอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นอนที่วันนี้เป็นอำเภอ
เฮ้ย ช้าเหรอสิบ
ไอ้อำเภอ
เก้าแปด
เก้า
ทิ้งทั้งอำเภอเลยเธอคนเดียว
เจ็ด
เลิกทั้ง
หก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้า สี่
เลิก
สาม
อำเภอนี้คอยรัก
สอง หนึ่ง
หมดเวลา
เวลา
แล้วมึงกดทำไมไม่รู้ชื่อเพลงอ่ะ
ห้าสิบสี่
อำเภอไงใส่ใจทั้งอำเภอเธอคนเดียว
ไม่ใช่เพลง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาไปห้าสิบ
สอง
สาม สี่
เฮ้ย
ห้า
โคตรสั้น
หก เจ็ด แปดเก้าสิบเอ็ด
ตบกูน่ารักเลย
สองสามสี่
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ห้า สี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
โอ้ยโคตรโหด มันโดนโคตรโหดสุดที่กูเคยเจอมาเลย ไอ้ออกกำลังกายเนี่ย
ต่อ กดเพลงกดเพลงต่อเลย
เอาต่อเลยมาต่อเลย
เฮาเคียงคู่พิรม ก่อนสองเฮาเคียงคู่พิรมพนมมือกราบก้มขอโชคที่เต่างอยสาวสอง
เฮ้ยเฮ้ย
เต่างอย
ตามมาก่อน
เป็นคำตอบที่
เฮ้ยเฮ้ย
ถูกครับ
เออ ลองไงมาลองยังไง
หายไปไซพี่มิจีละเด้อไปเสด็จเอาเจ้าเราเออ
โอ้ยเหี้ยโคตรยาก
บาม
มันมันยาก
ยากกับสิริเออ ไอ้เหี้ยไอ้ดิวห้าสิบทีเราต่อ
ไอ้ที
โอ้ย
โคตรชอบที่ออกกำลังกายตลกดิ มันเก่งยากเลยอ่ะ
คุณผิด ผิดอนาโตมี
เอ้าหนึ่ง
หกเจ็ด แปดเฮ้ยคนเขาเหมือนรักสุขภาพอ่ะเฮ้ยมาหัวเราะเยาะกันด้วยวะ
อะไรสิบเก้า
สี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดแปดสี่เก้าพอ
ไอ้ดิวมึงอ่ะได้ท่าเต้นใหม่ของมึงเลยนะ
ถ้ากระโดดตบเอ้าไอ้เหี้ยได้คำว่าเต่างอยเออว่ะถ้าเกิดมีชื่อมาคือรู้เลย
รู้เลย
เออมีชื่อรู้เลยแต่ก็แรกๆอะไม่รู้เรื่องนะคุณนึกว่าไอ้นี่ทั้งอำเภอเลิกเธอเพราะเรารักกันเหี้ยเลย
มันเป็นเพลงมันเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
เออ
กูกำลังคิดไปบุพเพสันนิวาสแล้ว
เอาแค่ผมพูดไป
มาเราก่อนเลย
ต่อไปครับผมคู่นี่ก่อน ใจเย็นบอกเขาก่อนว่าคู่ไหนคู่ไหนเอออ่าเดี๋ยวต่อไปครับผมพี่มีนแล้วก็อู๊ดอ่าคู่นี้ครับผมฝันกันก่อนว่าจะลงโทษอะไรกัน
เราเอาเอาเพลงแรก basic ของพวกเราลูกนั่งสิบที
ลุกนั่งสิบทีชิวชิวชิวอ่าครับเชิญครับ
ต่อไปเป็นทีมที่สองครับพี่มีนกับพิวนะครับ
เออ
พร้อมแล้วไปเลยพี่
นี่ ฟังครับผม
อย่าทำให้ใจต้องเจ็บฮาและโกรธจองงอจำไว้จำไว้ฮาทำไมถึงเสียใจทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเองรักก็คือรัก
เฮ้ยเฮ้ยทันแล้ว
แล้วเฮียจบแล้ว
วันเกยตื้น
เป็นคำตอบที่
ชัดเลยอ่ะ
ถูกต้องครับ
ร้อยก็ลอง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 
รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถึงถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
อ่า ร้องมาร้องมาเอาผมลุกนั่ง
ลุกนั่งเลย
สิบที
เฮ้ยมันต้องให้โอ้ยสามสี่
เฮ้ยมองจอ
ห้า หก เจ็ดแปด
แข็งแรงว่ะ
เก้า
เฮีย
สิบ
หลับขาด้วยเฮีย
ทำเป็น
ทำเป็นทำเป็นทำเป็นอ้าวเพลงแรกที่มีชนะ อ่ะเพลงต่อไป
เพลงที่สองครับเริ่มเลยครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะลงทุนอะไร
เออว่ะ
เออบ้ายี่สิบบ้า
นั่งมาเลยไม่ได้
อ่าลูกนั่งเดี๋ยวเป็นยี่สิบอ่ะ
เข่าแตกเข่าแตก
เออ
ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอก็เห็นเธอยังไปเดิน กับเขาไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเราอยากให้เธอลองมาเป็น
เอาดิเอาดิ
ให้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง
เฮ้ยเอาเลย
ใช่เชื่อดิ
เออ
หมดหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮียเพลงอะไรวะ
เอามา
หนึ่ง
สี่เลย
เอาลงเอาลงนะ
โอ้ ห้าเอ็มนิดเดียว
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
คือกูต้องลุ้นให้มึงตอบผิดอย่างเดียว
กูไม่รู้อยู่แล้วกูไม่รู้อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยกูโชคดีนี่กูไม่รู้
หนึ่งสอง
สาม
สี่
ลูกหน้าจังด้วย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ four เจ็ดแปดเก้าสิบ กลับไปเข้าโรงพยาบาล อ้าวเพลงต่อไป เอาเพลงต่อไป
เมื่อกี้โหลดอยู่โหลดใช่เว้ยช่วยให้ทุกคนเห็นภาพก่อนนะ เอาเพลงต่อไป
เพลงที่สามนะครับพร้อมแล้วนะครับพี่
ครับ
ไป
จาโบเงียเงียหอห่อเหนืออามาอาปาสื่อเลี้ยเหนือไกอ้วทิกทอ
ใช่หรอไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ย
กูเอาเอาต่อเลยกาโบไอ้สัส
กาโบตอบที่ผิดครับพี่
อร่อยเฮ้ยยังไม่ได้สั่นกันเลยแต่ว่ามันยังค้างที่ยี่สิบอยู่เอายี่สิบอ่ะนะ
เอายี่สิบ
ห้าสิบแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เอาเริ่ม
เมื่อยจริงๆนะคุณผู้ชม
หนาวแย่หนาว
ชกลื่นแล้ว
โอ้แตกชกแตก
ช้าลงไปเลย
ให้เลยพี่เท่ดีวะ
พอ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 สงสารอ๋อยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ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 
มึงเก่ามึงเก่า
ไอ้สามก่อนสามก่อนเอาถึงไหม
เอาสายก่อนสายก่อน
เออ
เอาอะไรเอาอะไร
เอาใช้ก่อนเอาเหี้ยอะไรก็ได้
แต่สลัดแต่สลัด
เออแต่ตลาดได้อยู่
ยืดเส้นยืดสาย
ยืดสายอย่างก่อนอย่างเงี้ย
อ๋อเออ
เออ
แต่หลับเท่าไหร่พูดมา
สี่สิบพอ
จาโบเงียเงียหอห่อเหนืออามาอาปาสื่อเลี้ยเหนือไกอ้วฮทิกทออ้วโปกามอสื่ออุจี้บ้อแหมแม่เกียวอั้งอัวซีไอโบยกิมจ้อ
ไอ้เชี่ยมีคนรู้อีก
รู้รู้เลยรู้
เฮ้ยชาวบ้านรู้แซ่แล้วนะ
ได้
หาหาทำนองหาทำนอง
แต่ทำนองใหม่
หาทำนอง
ยอมยอมทั้งคู่นะครับ
สี่สิบคู่ไปสี่สิบด้วยกันร่วมกันร่วมกันไป
รวมกันร่วมกันเหมือนตอนที่ว่าตอนแรก
รวมรวมกันแล้วล่ะ
แต่สลัดครับห้าสิบแขน
อ่ะ
ไป
เออหนึ่ง
งองอเขาช่วยเอางอเขาช่วยเอา
สอง
รับไป
สาม
ตอนเช้าอย่างนี้แหละ
ห้า
เออตอนเช้า
ช้า
ตื่น
หก
สามแปด
สองสี่สามเก้าซ้ายซ้าย
เอายืนกลางเฉลยเพลงนี้เพลงอะไร
เพลงนี้ชื่อเพลงว่ากากินังครับ
ได้ ตอนแรกร้องไง
ร้องไง
อาม่าอาป้าสี่เรียนนองไก่ทิกกระโปกกาตอนเล่นนี่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้า
มันมีมันมีท่อนนี้ในนี้ด้วยเหรอ
มีมีทีท่อนแรก
ไม่หมายถึงว่าไอตอนเล็กไม่มีหนังสือไม่มี
ไม่มีมันจะตัดออก พูดออกไป
อ่ะต่อไปครับผมทีมสปอนแล้วก็ปกป้อง
รอบแรกงั้นสั่งคุณพ่อก่อนเลยอ่ะเริ่มได้สิบทีอ่ะโอเคโอเคสิบที
ซ้อมไป
กรรมการเริ่มเลยครับ
ต่อไปทีมที่สามนะครับพี่ป้องกับพี่ซานะครับ
อ่ะ
พร้อมยังพี่
พร้อมครับ
พร้อมแล้วอัสตุบริเกลอัสตุบริเกลอัสตุบริเกล
คืออะไร สปโก้เหรอ
ภาษาถิ่นบ้านผมเรียกว่าไปเริ่มได้
อ๋อ เจ๊
รักนั้นไม่เคยที่จะพอเธอเหมือนไม่อยากจะไปต่อฉันเองก็ชัก จะเริ่มท้อควรที่จะต้องทำยังไงบางทีมันเริ่มไม่โอเคเธอไม่พอใจ เธอก็เทหยุดก่อนกันก่อนจะได้ไหมเบบี้แบบคนเดียวไม่ไหวฉันมัน
น่ะรู้แล้ว
ตะวัน ไม่รู้ตะวัน มา หนึ่งสองสาม สอง สามสี่โอ้ยเจ็บแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย โอ้ย
บิดดิ
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย ไม่ไม่แย่เลย
เอาเลย
เพลงที่อะไรไว้สัก
รักนั้นไม่เคยที่จะพอเธอเหมือนไม่อยากจะไปต่อฉันเองก็เริ่มชักจะท้อควรที่จะต้องทำยังไงบางทีมันเริ่มไม่โอเคเอ้ยเธอไม่ได้พอเธอก็เทหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน
ก่อนมึงหยุดก่อนเพลงอะไรไปเนี่ย
เออเพลงอะไร
แบบคนเดียวไม่ไหวพี่ของยูบอยที
แล้วเมื่อกี้ท่อนไหน
เมื่อกี้ท่อนก่อนเข้าฮุกพี่
ท่อนแรป
อ๋อเวิร์ดเวิร์ด
ไม่เอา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 พูดตรงธรรมดาปกติไม่ใช่สิริก็ไม่เคยฟัง
โหดอ่ะ
เหี้ยโหดจัด
รอบนี้เราเท่าไหร่ดี
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องกระโดดตบกระโดดสูงเฉยๆแบบเงี้ย
เฮ้ยเนี่ยประมาณเกลสูงยี่สิบอ่ะ
เยี่ยมเผาสู่ลุงไม่ใช่
อ้าว
วิชาออกจะมา
เพลงที่สองนะครับพร้อมยังพี่
ครับ
เริ่มได้ครับ
ตอบเลยตะวันตอบตอบเลยตอบ
ใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไงอยากมีเธออยู่เคียงข้าง
ไม่รู้อีกเหรอ อ้าว
เรียบร้อย
กรุณาฟังให้จบ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงปล่อยป้องดิบอกกูบอกไม่ได้มึงได้
คำตอบที่ถูกต้องครับ
อ้าวพอจะไม่ได้โดนอ่า ยี่สิบ
หนึ่งสอง
ได้โดนได้โดนได้
ยี่เหนื่อยกว่าทุกอย่างเลยแหละ
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
โอ้ยยี่เหนื่อยกว่าทุกอย่างเลยสัสเขาต้องเผาอ่ะ โรงเรียนไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเราทำโทษอะไรกันดิสุดท้าย
โทษโดดเมื่อกี้
เฮ้ยเอาโดดเมื่อกี้แหละแต่เพิ่มดิเป็นสี่สิบ
สามสิบก็พอเลยมั้ง
สี่สิบ
สี่สิบได้
สี่สิบเลยเหรออ่ะสี่สิบ
สี่สิบเออ
สี่สิบสี่สิบ
พอแล้วพี่ เริ่มได้ครับ
มันเจ็บช้ำมันเจ็บช้ำมันเจ็บใจ
เฮ้ย
อะไร
ได้เลยเหรอ
แป๊บเดียวนะ
เพลงพี่แจ๊ส
ไม่รู้ไม่รู้แต่แล้วแต่ครับ
นับเลยนับเลย
เก้า แปดเจ็ดหก
ห้า
สี่
มือลั่น มือลั่นเฮ้ย มือลั่น
ฮะพี่
มือลั่น
อะไรนะพี่
มือลั่นไงสัตว์ มือลั่นไอ้เหี้ยโอ้ย
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อ่า ป้องขอจำรี
ตีดอกโอ้โห
เอาป้องสี่สิบ
เหี้ยกูโดดไม่กูโดดไม่เป็นด้วย
รัวรัวรัว
ได้ได้ได้แค่นี้
เออรัวรัว
สอง สามสี่
เจ็ด
สามหก สามเจ็ด
เออ
สามแปด
เออ
สามเก้า
เออ สุดท้าย
สี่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 
เอ้ยเต้นได้เหงื่ออยู่ได้เหงื่ออยู่นะครับผมโอเคทำนี้กันนะสนุกสนานนะครับผมวิธีการแกล้งแบบว่าให้ได้เรียกเหงื่อ
สร้างสรรค์สร้างสรรค์
สร้างสรรค์แบบไม่ไม่ไม่ดูรุนแรงไม่ผิดอะไรด้วยให้ออกกำลังกาย
โอเคผมชอบคลิปนี้ไลค์แชร์ subscribe โอน่าผมด้วยก่อนแน่ๆชอบวิทยาคุณหนวดก็มีครับผมรอบนี้โอน่าของเราไปก่อนครับสวัสดีครับ
รอบนี้ไม่บอกว่าเออแบบไลฟ์ถึงเท่าไหร่เดี๋ยวจะทำเวอร์ชันแบบภาคสองมาอีก
เออว่ะ
เออง่ายดีเฮีย
โอ้แม่นนนางเธอสายเอวระยกยายรอยยิ้มเธอช่างสดใสแต่ฉันสนใจแค่บันท้ายผู้ชายแล้วก็มองเธอหมดพอเธอมันนานลงไหลถึงผมจะดูทรงโจรแต่ผมไม่มีพิษภัยแม่นวลนางเธอยกย้ายเธอสายเอวระบันท้ายยิ่งมองยิ่งมองนานๆมันยิ่งจะพาใจหวั่นไหวอยากจะเข้าไปทักทายแต่เห็นบันท้ายแล้วละลายดึงดูดสายตาของผู้ชาย